หน่อยกินยังไงคะ
โอเคค่ะ
อ้าวอืม
ตัวนี้นะคะ หวานหวานเปรี้ยวๆ
อ่า อ่าหวานหวานเปรี้ยวๆ กินกับอะไรคะ
ก็ใส่เผ็ดไปหน่อย
วันนี้มันมันคืออะไรคะนี่ วันนี้เรามากินอะไรคะ วันนี้มันทำไมมันเยอะจ้า
วันนี้เหรอฮะมะกุเตติ่มซำมาฮะ
มักกุเตติ่มซำแม่ค้าน่าร
อันนี้น้ำจิ้มสูตรทางร้าน
ักนะ น้ำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มกินกับอันนี้
ไม่ใช่ค่ะ นี่กินกับติ่มซำที่เป็นเข่งๆ ตัวนี้ทานกับมะกุเต
เออ ตัวไหนปลากุเตจ้า
ตัวนี้ค่ะ หมดแล้วค่ะ
<laughs> ยังไม่รู้จักน้ำจิ้มกิน
ได้ไหมลูก เอาช้อนส้อมดีกว่าไหม ก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่ใส่น้ำส้มอย่างเดียวก็อร่อย
เหรอคะ
มากขึ้นแล้วค่ะ
อื
อุ้ย มามา
วันนี้นะคะมา ร้านอะไรเนาะวันนี้ร้านอะไรเดี๋ยว
ไก่มะกุเตติ่มซำค่ะ
ร้าน ฟังไม่ทันเลย ร้านอะไรพัก ร้าน
กินกันหลายคน
วันนี้วันนี้มีโอกาสมากินที่ร้านอะไรนะคะ โชคดีเหรอคะ
อ่าโชคดีมะกุเต
โชคปักกุเตติ่มซำนะคะ
ค่ะ
ที่
นวลจันทร์ห้าสิบสี่
นวลจันทร์ห้าสิบสี่นะคะ
อ่ะลูกอ่ะ
โอ้บริการดีเยี่ยมเลยนะคะ แม่ค้าใจดีใจดีนะคะ น่ารักมากเลยอ่าวันนี้นะคะ ครอบครัวนะคะ มาพร้อมกันเลยนะคะ ครอบครัว
อ๋อมีถ้วยอยู่แล้ว ขาดอะไรไหมคะขาดอะไรบอกได้ มันมีถ้วยถ้วยน้ำจิ้มแบ่งอยู่ค่ะ
ต้องแนะต้อง ไม่ใช่ทำให้
ใส่ไปเยอะๆเลยใส่ไป
ไม่ใช่ทำให้กินเฉยๆมาแนะนำวิธีกินด้วย
นี่ค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มไปหน่อย
ปักกุเต
ตัวก๋วยเตี๋ยวหลอดใส่น้ำส้มอย่าง
โชคดีปักกุเตติ่มซำหาดใหญ่นะคะ ซอยนวลจันทร์นะคะวันนี้นะคะ มากิน
ค่ะอยู่ระหว่างนวลจันทร์ห้าสิบสี่กับห้าสิบหกติดถนนเลยค่ะ
นวลจันทร์ห้าสิบ วันหลังจะมาถูก สลากกินแบ่งจะมากิน
โอ้โหไม่ต้องถูกสลากก็มาทานได้ค่ะ
ไม่แพงใช่ไหมคะ โอ้ น่ารักมาก ไม่ได้นะ ไม่แพงอยู่ไม่ได้นะ อ่า ขอบคุณมากนะคะ แม่ค้าใจดีมาก วันนี้เดี๋ยวจะกินปักกุเตก่อน